ครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ1คันนะครับเป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าหายากนะฮะแล้วก็เป็นสีหายากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับในส่วนของคันนี้นะครับได้เป็นToyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับปี 2016 นะครับคันนี้เสนอขายอยู่ในราคา 405,000 บาทเท่านั้นนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสภาพเดิมทั้งคันนะครับเดิมแท้ทั้งคันนะครับและไมล์เพียง 120,000 โลเท่านั้นนะครับได้เป็นสีขาวสวยๆราคาเพียง 405,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้บอกเลยว่าใครพลาดนะครับเสียใจอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะเบื้องต้นยังไม่ได้ทำการเก็บงานนะครับหรือว่าทำการขัดสีใดๆเลยนะครับได้แต่ว่าล้างฝุ่นออกเบื้องต้นนะฮะเป็นล้างทั่วไปธรรมดานะครับในส่วนของโฉมคันนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะฮะแบบ3เส้นนะครับคาดยาวนะครับจนถึงชุดโคมไฟหน้านะครับ ในส่วนของโคมไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะฮะก็ติดในส่วนของเซ็นเซอร์หน้านะครับให้2จุดนะครับด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกให้มาเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับสีขาวเดิมนะครับทั้งคันนะฮะสีขาวเดิมทั้งคันนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้นะครับรถสวยมากนะครับคันนี้รถสวยมากนะครับผมแนะนำนะฮะเป็นรถ pre-order มานะครับแต่ว่าหลุดนะฮะ แต่ว่าหลุดจองนะครับหลุด pre-order มานั่นเองนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของแม็กนะครับเป็นแม็กปัดเงา5รูนะครับขอบ16แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะครับยางนะครับเป็นยางมิชลินนะครับยางมิชลินนะฮะปี 2019 นะครับปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 10 นะครับรหัสยางคันนี้นะครับก็205นะครับทับ 55R16 นะครับดอกยางพร้อมใช้นะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับยางมิชลินด้วยนะครับเป็นแบรนด์หลักเลยนะฮะ ในส่วนซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับรอยซีลต่างๆตัวน็อตเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับรถคัดเกรด A แน่นอนนะครับคันนี้นะ ในส่วนของกระจกนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหมดพฤษภาคมปี 2565 นะครับคิ้วกันศาสตร์มาพร้อมนะครับฟิล์มมีให้นะครับในส่วนของมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ รอยซีลนะฮะหรือว่าในส่วนของเหลี่ยมสันนะครับของตัวรถคมชัดเดิมแท้จากโรงงานนะครับเสมอทั้งคันนะฮะตรงดิ่งเลยนะครับ รับประกันนะครับคันนี้รถคัดคุณภาพเกรด A 100% นะฮะ A 100% นะครับเป็น A+ เลยนะสำหรับคันนี้นะใครพลาดคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเสียใจอย่างแน่นอนนะครับจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์นะฮะต่อให้ลูกค้าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาท 6 ปีนะครับ 8,000 บาท 6 ปีนะในส่วนของด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 2 จุดนะฮะเจ้าของเก่านะฮะติดมาให้เรียบร้อยนะครับไฟทับทิมทั้ง2ฝั่ง นะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับเครื่องยนต์ 1,600 นะครับ Corolla Altis นะฮะสติกเกอร์ครบหมดเลยนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะฮะมีไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมไล่ฝ้าให้ นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะฮะกุญแจเป็นรีโมทนะก็สามารถเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับจากตัวรีโมทนะโอเคเดี๋ยวดูภายในกันสักหน่อย นะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของถาดรองพลาสติกให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะภายในห้องเก็บของค่อนข้างกว้างนะครับได้ในส่วนของถังดับเพลิงด้วยนะฮะถังดับเพลิงด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ อ่ะ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะฮะมีให้ครบพร้อมนะครับเช่นเดิมนะครับมาพร้อมกับตัวรถนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานนะครับจุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบชัดเจนนะฮะอย่างที่ผมแจ้งเลยนะฮะคันนี้นะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับรถสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ารอย เก็บงานนะฮะในส่วนของคันนี้รู้สึกว่าจะมีกันชนหน้ากันหลังเท่านั้นนะครับที่ไปเก็บรอยสะเก็ดหินเท่านั้นนะครับที่เหลือเดิมแท้ทั้งคันนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับการถูกถอดถูกไข นะครับรอยซีลเดิมนะครับ นะรอยซีลเดิมนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับเล็บจิกเข้าตลอดนะฮะก็สวยงามนะครับฝากระโปรงท้ายไม่เคยโดนทำสีนะ ตัวน็อตนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับรอยซีลเดิมแท้จากโรงงานนะครับใครพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเข้ามาดูด่วนนะคันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานอย่างแน่นอนนะครับมาไวไปไวนะครับสำหรับสีขาวนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสี ที่หายากนะครับเป็นสีที่หายากจริงๆนะครับจะมีหลุดเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะฮะก็ใครไวใครได้เนาะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับจองก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับคันนี้สวยมากนะครับผม confirm นะอันนี้คือสภาพสดๆนะฮะที่เพิ่งได้มานะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับ โอเคนะครับสตาร์ทที่เดียวติดนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับนิ่งมากนะอ่ะเริ่มกันที่แผงประตูกันต่อนะครับได้เป็นสี two-tone นะครับดำตัดกับสีเบจเล็กน้อยนะครับที่พักแขนเป็นหนังสีดำกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมีลำโพง1ตัวนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้านะฮะตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดเซ็นเซอร์นะครับพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction คันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด2ลูกนะครับ ไมล์นะฮะอย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับ 125,455 โลเท่านั้นนะครับ 125,455 โลเนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับประวัติศูนย์ตลอดนะครับสามารถตรวจสอบศูนย์ได้โดยตรงเลยนะครับรับประกันคุณภาพนะครับอะไหล่ศูนย์ทั้งคันนะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับเป็นสี two-tone ดำตัดสีเบจนะครับ เครื่องเล่นวิทยุเดิมแท้จากโรงงานนะครับเสียบสาย AUX USB ได้นะครับ Air Analog นะครับช่องชาร์จไฟให้1ช่องนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเปิดจากตรงนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ CVT แบบ7 สปีดนะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะครับตามสไตล์ Toyota Altis นะครับเบาะหนังสีเบจเดิมแท้จากโรงงานนะฮะเดี๋ยวสภาพเบาะเนี่ยเราปรับให้อีกรอบหนึ่งนะฮะเราปรับให้ใหม่นะเพราะว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่มานะครับยังไม่ได้ทำการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะแต่ก็ให้ดูสภาพเบื้องต้นเลยนะครับว่าเบาะนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรอยยับตรงนี้นะอันนี้เดี๋ยวเราจะปูทำตรงนี้ให้ใหม่นะครับตามตรงนี้ให้ใหม่เลยนะฮะสวยแน่นอนนะครับ นะรถสวยมากนะครับมาดูด้านหลังกันนะ ในส่วนห้องผู้โดยสารนะครับก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันเดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพเบาะด้านหลังนี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับแสดงว่ารถคันนี้นะเป็นรถ ที่คนขับนะครับจะเป็นคนนั่งคนเดียวนะครับไม่ค่อยมีคนซ้อนเท่าไหร่นะฮะคันนี้นะภายในกว้างนะครับภายในกว้างบอดี้ใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับหลังคานะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีรอยขีดเขียนรอยเจิมนะครับเป็นรถเดิมๆทั้งคันนะครับโครงสร้างเดิมนะคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถคัดเกรดนะครับเกรด A อย่างแน่นอนนะเป็น A พัดด้วยนะครับคันนี้เป็น A พัดนะก็มีปูพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถสวยมากนะครับบอดี้เดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมเครื่องพร้อมกันนะรถสวยจริงๆนะครับคันนี้อยากให้ลองเข้ามาดูกันใครที่หาอยู่นะครับไม่ต้องตัดสินใจเยอะนะครับคันนี้สวยแน่นอนผมรับประกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี นะครับ Duo VVTi นะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นะเสียงเครื่องนิ่งมากใสมากนะฮะ สวยๆเลยคันนี้นะครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับคันนี้สวยมากจริงๆนะฮะรอยแต้มสีเดิมแท้โรงงานนะครับชัดเจนนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะฮะอันนี้เป็นเครื่องสดๆนะครับที่เราได้มาเลยนะฮะยังไม่ได้ทำการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะห้องเครื่องสะอาดนะครับรอยแต้มสีชัดเจน นะครับตัวหัวน็อตนะฮะจุดเม็ดอาร์ตนะครับด้านในนะครับไม่มีขยับนะครับรถเดิมๆนะฮะฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับรถสวยมากนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับรับประกันเลยนะครับคันนี้เป็นรถ A พัดนะฮะ A พัดเลยนะครับ A บวกเลยนะฮะรถสวยเดิมแท้ทั้งคัน นะครับคานหน้าเดิมๆนะฮะคานหน้าเดิมๆแล้วก็รถประวัติศูนย์ทั้งหมดนะครับอะไหล่เปลี่ยนจากศูนย์ทั้งหมดนะครับมี ABS ให้เรียบร้อยนะครับคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทั้งหมดนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับคันนี้เป็นรถ Pre order นะครับแต่ว่าหลุด Pre order มานะฮะด่วนเลยนะครับคันนี้สวย นะครับ นะ ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกแผงฉนวนกันความร้อนนะครับอยู่ครบสนใจโทรหาผมนะครับไอเพชรยนต์ 089-480-7362 ด่วนเลยนะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะอย่างที่ผมแจ้งนะครับใครเห็นคลิปใครสนใจหรือว่าพร้อมใช้เลยนะฮะพร้อมทำเรื่องจัดไฟแนนซ์เลยโทรหาผมด่วนนะครับผมไอเพชรยนต์ 089-480-7362 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ